ครับพี่จูนกำลังจะพาเราไปดูไฮไลท์ของเครื่องเสียงที่ร้าน ที่โรงแรมท่ามาจันนะครับ มาดูตรงนี้เลยครับ
ครับ
พี่จูนครับมันมีความพิเศษยังไงครับตรงนี้ครับ
เป็น JBL รุ่นแรกๆนะครับ
ขอ
ซึ่งสมัยก่อน JBL ก่อนทำลำโพงมาเนี่ย ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนกับว่า เหมือนยุคแรกๆที่ JBL ทำตรงนี้ขึ้นมานะครับ คือลำโพงอันนี้เขาน่าหายากแล้วที่ผมเก็บโดยต้องใช้เครื่องหลอดขับ เพราะมันความแมทชิ่งของเขาสมัยก่อนคนโบราณเขาจะเล่นกันแนวๆอย่างนี้ แต่ทุกตัวใช้ได้หมด
ครับแล้วนี่คือลำโพงทั้งหมดเลยเหรอครับ
ตัวใช้ได้หมด ใช่ครับ นี่คือตัวลำโพง
JBL
JBL ครับผมครับ
อายุเขาเท่าไหร่ครับ
ผมว่า60หรือ70ปีแล้ว
ว่าจะสี่ให้หกเลยนะครับ
แล้วพี่จูนได้มายังไงครับ
คือสมัยก่อนเนี่ยลำโพงพวกนี้เนี่ยจะอยู่ค่อนข้างอยู่ตามบ้านคนรวยแถวสุขุมวิท นะครับเขาก็เก็บรักษาเขาเป็นอย่างดีตอนนี้ว่าช่วงเขาเกษียณแล้วเราก็มีโอกาสได้ไปขอเขามาเก็บสะสมที่นี่ นะครับ มันเป็นสิ่งที่ อย่างน้อยๆคนมาท่ามาจันก็โอเคนะยังได้สัมผัสกับของเก่าๆตรงนี้
คิดว่าลำโพง JBL เนี่ย
ครับ
มีกี่ตัวในประเทศไทยครับ
ไม่เกิน7ตัวนะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับตัวนี้
อย่างนี้ฮะ
ไม่เกิน7ตัวสำหรับตัวนี้ ใช่ที่ฟังได้ด้วยครับผมครับ
แล้วอีก6ตัวคาดว่าอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้ที่ผมรู้อยู่ก็คือมีรู้สึกว่าจะมีที่ของ เดี๋ยวนะครับที่ปากช่องที่ของใครนะครับที่ทำฟาร์มวัวครับของ
บุญกุลฟาร์มโชคชัยอะฮะ
โชคชัยมี1คู่นะครับแล้วในกรุงเทพก็มีอยู่ รู้สึกจะอยู่บ้านผู้ใหญ่อีก2-3คู่นะครับผมครับ
แล้วพวกนี้แมคอินทอชนี่อายุเขาเท่าไหร่ครับ
โอ้อันนี้นานมากครับก็พอๆกันเลยครับผมครับ
60 ปี
เป็นครับผมครับ
และได้เปิดโชว์สักหน่อยไหมครับ
คือผมต้องสลับสายครับนั่นนะครับผม
มันเหนื่อยใช่ไหมพี่
ขอบคุณครับ
ไม่เหนื่อยครับไม่งั้น